สิ่งสถิตของพรายนางตานี เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนรุ่นเก่าพรายนางตานีนี้ว่ากันว่ามีหน้าตาสวยมีกลิ่นตัวหอมไว้ผมยาวฝ่ามือฝ่าเท้าแดงอ่อนดุจตีนนกพิราบ โดยเหตุที่พรายนางตานีเป็นผีชาวบ้าน จึงไม่กล้าปลูกกล้วยตานีไว้ใกล้เรือนแม้จะปลูกไว้ใกล้เรือนถ้าจะตัดเอาใบตองไปใช้ก็ห้ามไม่ให้ตัดเอาไปทั้งใบต้องเจียนเอามาแต่ใบตองเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องหักก้านเสียก่อนเพราะถ้าตัดเอาเข้ามาในเรือนทั้งใบถือเป็นลางร้ายว่า จะมีใครในบ้านนั้นตายลงในไม่ช้าทั้งนี้ เห็นจะเนื่องจากคติเดิมที่ใช้ใบตองกล้วยตานีสามใบรองก้นโลงศพ กล้วยตานีนี้ถ้าคราวออกปลี จะมีพิธีพลีพรายนางตานี เครื่องพลีมีหัวหมูบายศรีสำหรับข้าวหวานของหวาน ก็มีขนมต้มแดงต้มขาวนอกจากนี้ ยังมีข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนน้ำหอม